ถือเป็นการต้อนรับปี 2022 อย่างยิ่งใหญ่เมื่อแบรนด์ชั้นนำด้าน Mobility Technology อย่าง Segway Ninebot ได้เปิดตัว Super Scooter จนกลายมาเป็น Segway GT Series ที่ได้รับคำชมจากสื่อทั่วโลกว่านี่คือ New Beast High Performance Scooter ของจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กันในรีวิวที่แรกในประเทศไทยกับที่ monowheel ครับ พบกับผมภูมิอีกครั้งนะครับจาก Channel monowheel นะฮะและนี่คือเจ้า Segway GT1 นะฮะที่เราได้รับตรงมาจากโรงงาน Segway Ninebot นะฮะและเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะฮะที่ได้รีวิวจาก Segway นะฮะสามารถไปพบกับตัวจริงของเจ้า Segway GT1 ได้ที่ศูนย์ของเรานะฮะที่ monowheel HQ อยู่ที่จุฬาซอย 28 นะฮะสำหรับเจ้า Segway GT นะฮะจริงๆแล้วมันมีด้วยกันอยู่ 2 โมเดลนะฮะได้แก่รุ่น GT1 แล้วก็ GT2 วิศวกรของ Segway จากสหรัฐอเมริกาเขาได้ตั้งใจออกแบบนะฮะให้กำเนิดเจ้ารุ่น GT Series เนี่ยได้อารมณ์ในการขับรถแข่งแบบซุปเปอร์คาร์แต่มาอยู่ในรูปแบบของซูเปอร์สกูตเตอร์ซึ่งทั้งการออกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยอยู่ใน tier เดียวกันกับการแข่งขัน e-scooter championship เลยนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดเรา reference ก็อาจจะเป็นรุ่น S1X อย่างเงี้ยนะครับที่ภายนอกเนี่ยมีการออกแบบให้รถมีศูนย์ถ่วงต่ำพื้นที่สำหรับการยืนขนาดกว้างและมีการหักขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่พักเท้าขนาดล้อเนี่ย 11 นิ้วใช้เบรกไฮดรอลิกขนาดใหญ่นะฮะและใช้แบตเตอรี่ขนาด 52 โวลต์นะฮะที่ให้ประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากจริงๆนะครับและสิ่งต่างๆที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อตะกี้นะครับเราจะเจอกันหมดเลยฮะใน Segway GT Series นี่ครับแล้วถ้าเกิดไม่เชื่อนะฮะให้ไปดูผลการแข่งขันที่ทาง Segway เขาได้ test กันไปได้เลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยเห็นเจ้าซูเปอร์สกูตเตอร์อย่าง Segway GT Series นะฮะเป็นครั้งแรกเนี่ยคิดเหมือนกันแน่นอนคือโอ้โห มันสวยมากเลยนะฮะ เพราะว่า exterior ของเขาเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่ด้านบนมาสุดเลยนะฮะ ตั้งแต่ handlebar นะฮะ ไฟเลี้ยวที่ไม่เคยมีก็มี material ของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานนะฮะ ที่ไม่ใช่ material ดีไม่พอนะฮะ ขนาดเนี่ย โอ้โห ผมกำไม่รอบอะฮะ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยตำแหน่งของจุดพับเนี่ยก็เปลี่ยนจากเดิมที่มันเคยอยู่เตี้ยๆมันก็ยกขึ้นมาสูงขึ้นนะฮะ เวลาเกิดแรงกระชากนะฮะ คือรุ่นนี้มันจะไม่เกิดอาการแบบโยกๆเลย เพราะว่าระยะจากตรงนี้ถึงแฮนด์มันสั้น ลงมาถึงข้างล่างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็น part ที่ผมว่าหล่อแล้วก็ดูดีที่สุด เพราะตรงนี้เนี่ยระบบโช้คแบบ wishbone การเก็บงานของเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะฮะ แล้วเขาก็ไม่ได้ปล่อยแบบล้นๆโป๊ะๆมานะฮะ คือทุกชิ้นมีการ protection ของมันหมด มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างตัววิศวกรรมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์ การเลือกใช้ material นะฮะ อย่างเช่น flap ตรงนี้ครับที่เป็นตัวยางซึ่งก็เอาไว้กันพวกน้ำกระเด็นกระดอนนะฮะทำมาได้แบบดีมากๆเลยนะฮะ อันนี้ในการเก็บงานของรุ่นนี้ผมถือว่าเป็นการเก็บงานที่เนี้ยบที่สุดตั้งแต่ Segway เคยทำมาเลย ก่อนเราจะไปดูช็อต test drive มันๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอพาเจาะตัว controller bar ข้างบนก่อนนะฮะ เพราะว่า detail เยอะจริง ตัวคันเร่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกแบบเป็นคันเร่งแบบครึ่งเดียว คือให้บิดเอา ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยคือมันไม่มี dead spot นะฮะ มันจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ที่แบบว่าอาจจะใช้เป็นคันกดเอา ซึ่ง detail ตรงนี้ทำมาได้ดีมากแม้กระทั่งลวดลายของตัวคันเร่งเองนะฮะที่มีลวดลายทำให้สวนทางกับการบิดนะฮะ ซึ่ง อันเนี้ยบอกได้เลยว่าเหมือนกับสกูตเตอร์ระดับการแข่งขัน ระบบการควบคุมตรงนี้เนี่ยคือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ตัวเนี้ยทำปุ่ม power แยกมาต่างหาก ข้างล่างตรงนี้ที่เขียนว่าเป็น boost เป็น walk ตรงนี้นะครับเป็นตัวเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ซึ่งรุ่นนี้ให้มาถึง 5 โหมด การ control ของมันเนี่ยนอกจากจะเป็นแบบบิดนะครับยังสามารถกด ซึ่งการคำสั่งงานเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตรงนี้บิดเป็นการเปลี่ยนโหมด แต่ถ้าเกิดเป็นการกดเนี่ยก็คือเข้า walk mode อย่างเดียว ลามเข้ามาตรงกลางเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดสำหรับรุ่น GT1 เนี่ยตัวนี้จะเป็นจอ LED แต่ถ้าเกิดรุ่น GT2 จะเป็นจอ transparent LED นะครับผมซึ่งเหมือน Fighter Jet เลย อันนี้แบบโคตรเท่มาทางด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นแตรซึ่งเสียงค่อนข้างเป็นมิตรมาก ไม่ก่อความรำคาญจนมากเกินไป แล้วด้านซ้ายตรงนี้เอาไว้ใช้เปิดปิด แต่สำหรับรุ่น GT2 เนี่ยจะเพิ่มเปิดปิดมอเตอร์ จะเปิด 1 ตัวหรือ 2 ตัวสามารถปรับได้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว ซึ่งการใช้งานง่ายมาก แค่ดันซ้ายขวาแค่นี้เองก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในเอื้อมมือของนิ้วโป้งเราหมดเลย และตรงนี้นะฮะเป็นเบรกไฮดรอลิกจานเบรกระดับ 140 มิลเกือบจะถึงแบบเกรดรถแข่งแล้วรถแข่งเนี่ยใช้กันอยู่ที่ 160มิลลิเมตรนะฮะและในส่วนของไฟหน้านะฮะตัวนี้ให้มา 2 ดวงเลย ดวงหลักจะเป็นดวงข้างบนความสว่างระดับ 900 ลูเมนฮะสว่างโล่และมากกว่านั้นอีกมี Daytime Running Light ให้ด้วย และสำหรับในเรื่องการกันน้ำของรุ่นนี้นะฮะตัว body ทั้งตัวเนี่ยเขาเคลมเอาไว้แค่ IPX4 นะครับผมแต่ว่าสำหรับ part ที่เป็น part สำคัญสำคัญอย่างเช่น dashboard แบตเตอรี่ระบบไฟฟ้าเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยให้ไปถึง IPX7 นะครับผมซึ่งโหดมากๆ มาฮะตอนนี้ Safety Gear พร้อมแล้วเดี๋ยวเตรียมลงสนามไป Test Drive กันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะลืมบอกเมื่อกี้ปรับโช้คกันก่อนนะครับผมคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบ Double Wishbone นะครับผมแล้วก็เป็น strut ปรับเกลียวนะฮะตัวนี้ปรับได้ถึง 15 ระดับนะครับผมว่าเราจะเอาแบบ slow หรือจะเอาแบบ fast นะครับผมซึ่งอันนี้เราวิ่งพื้นเรียบนะครับผมดังนั้นงานนี้เราคงเน้นแบบแข็งๆหรือว่า slow ก่อนนะครับผมจุดปรับก็อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะฮะก็แค่หมุนนะครับผมปึ๊ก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 นะครับ นี่หมุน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 ตรงนี้เราปรับนะครับเป็นแบบ slow นะตรงนี้นี่หมุนไปที่ slow ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยพูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยเด้งดึงนะครับ เดี๋ยวผมกระโดดให้ดูเบาๆ ตรงนี้นะฮะมันจะประมาณนี้พอ อันนี้คือ slow นะครับผมซึ่งสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะนะฮะยังสามารถปรับตรงสปริงได้อีกไม่ได้ปรับได้แค่ตรงโช้คตรงเมื่อกี้ และสำหรับตัวลมยางนะครับผมตัวนี้เป็นยางแบบ 11 นิ้วนะฮะ pneumatic tire ข้างในเนี่ยเป็น self healing tire ก็คือมีสารกันรั่ว ถ้าแนะนำให้เติมยางเนี่ยเติมอยู่ที่ 45 psi นะครับผมซึ่งอันนี้เราจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยางเนาะดังนั้นก็พร้อมเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง ขี่ GT อันนี้อัดเต็มๆนะครับ วู้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
เป็นตัวที่ ขี่แล้วโอ้เทโค้งสนุกมากหน้ายางมันใหญ่นะ ความเร่งนี่เร่งที ขาเหนื่อยเลยครับขาเมื่อย กำลังมอเตอร์นี่ ขนาดอันนี้ single motor นะเนี่ย Electric Scooter Review เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ single motor ที่แรงที่สุดนะครับ เรื่องความเร่งนี่ใช้ได้ อาจจะยังไม่สุดเท่า GT2 นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ชิบหายแล้วครับ <laughs> โอเคมาอันนี้น่ายาวไป อืด 56 57โอ้ยเกือบแต่60 คือ อันนี้อาจจะไม่ใช่สกูตเตอร์ที่ speed ตีนปลายดีที่สุดนะฮะแต่ว่า เรื่อง น้ำหนัก ศูนย์ถ่วงเนี่ยโห มันหนึบจริงอะ น้ำหนักเครื่องดี CG ต่ำ ทำให้เลี้ยวเนี่ยโหดูเลี้ยวดูเลี้ยว เทสบายๆอะ เป็นรุ่นอื่นนี่ไม่กล้านะครับเลี้ยวขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวแหก โอ้เสียวอยู่ เหี้ยโคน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 นึบนึบ ติดลมครับพี่น้อง
เออมันต้องงี้
ยังได้ยัง
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
จากเมื่อกี้นะฮะที่ไปขี่สนามมอเตอร์ครอสมานะครับผมได้อีกข้อสังเกตหนึ่งคือกางเกงผมยังไม่เละเทะเพราะว่าคือตัวข้างล่างของเจ้า GT1 เนี่ยมีบังโคลนที่ออกแบบมาได้กำลังดีมากๆนะครับทำให้โคลนที่ปัดขึ้นมาเนี่ยไม่เลอะเลยนะครับขี่ลุยได้สบายๆก็มีข้อหนึ่งครับอยู่ที่คอฮะคือที่คอของ GT เนี่ยเป็นการล็อกแบบ2ชั้นนะครับซึ่งไม่ได้ต้องทำอะไรมากนะฮะแค่ดันตรงนี้ขึ้นเนาะดันสลักตรงนี้ขึ้นแล้วเอามือดึงสลักนะครับจะหลุดได้เลยแต่ข้างในเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆมันมี2แง่งนะครับตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยซึ่งการล็อกเนี่ยคือแข็งแรงแต่ปลดง่ายนะครับและข้างในตรงนี้พลาดไม่ได้นี่ข้างในอยากให้ดูมากตรงนี้ในการทำ wiring ของเขาการเดินสายเนี่ยคือมีตัวครอบเรียบร้อยงานเก็บดีมากทำให้เวลาเราลูดขึ้นลูดลงเนี่ยดูตรงนี้เห็นไหมมันถูนะครับมันถูตลอดเลยแต่ว่าไม่ถูเข้าไปในเนื้อสายดังนั้นอายุการใช้งานตัวนี้ก็จะยืดยาวอันนี้เป็นการเก็บกลับนะครับอันนี้กึ๊บแรกนะครับแล้วการเก็บอีกทีหนึ่งก็คือดันเข้าไปป๊อก เท่านี้เลยฮะคันนี้คอแข็งคนขี่คอแข็งไหมไม่รู้แต่ว่าสกูตเตอร์เนี่ยคอแข็งแน่ๆ โอ้ย หลังจากที่ไป test มานะครับตอนแรกเราก็ plan ว่าเราจะไปถ่ายเท่ๆกันเหมือนตอนที่เราเปิดนะฮะแต่ว่าด้วยสังขารมันเริ่มไม่เอื้อแล้วฮะขี่รุ่นนี้แรงเกินเมื่อยขออนุญาตนั่งแล้วก็คุยกันโต้ตอบสัมภาษณ์มาต่อไปนะฮะ สุดครับสุดเมื่อยครับ <laughs> กิ้งไปสนามละรอบ สนามแอสฟัลต์รอบหนึ่งสนามดินอีกรอบหนึ่ง
รถเป็นยังไงบ้างครับ
โคตรหนึบคือตอนแรกงงมากเลยครับทำไม Segway ถึงย้ายจุดหมุนของคอสกูตเตอร์เวลาพับเนี่ยแล้วมาอยู่ตรงนี้แทนพอไปขี่เนี่ยเข้าใจเลยคือรถพวกนี้ครับออกตัวแรงมากมันโดนดึงเนาะถ้าเกิดคอมันไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะน่ากลัวมากนะครับซึ่งคอเนี้ยดึงไปสุดแรงยังไงก็ไม่โยกรู้สึก secure มากเรื่องยางคือโคตรหนึบต้อง remark ไว้นิดนึงนะคือผมอาจจะยังขี่ไม่เก่งพอดีมาขี่สนามแข่งมอไซค์ให้อาจารย์ขี่ให้ดูโหพอคนขี่เป็นนี้มันยิ่งหนึบเข้าไปใหญ่นะ ปอนก็เห็นนะเมื่อกี้ยืนดูอยู่ด้วยกันโหคนขี่เป็นนี่ยิ่งสุดยอดเลยครับเอาจริงถ้าหลังจากที่อาจารย์สอนนะคือจะบอกว่าถ้าไม่ใช่รุ่นนี้คงไม่กล้าเลี้ยวขนาดนั้นนะมันดูน่ากลัวแต่พอเป็นรุ่นที่มันแบบยางมันดีมันเกาะ เวลามันเลี้ยวไปมันค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เอ้ยเริ่มได้ว่ะดังนั้นคือสำหรับรุ่นนี้ผมว่ามันเป็นการขี่จริงจังที่สนุกต้องบอกว่าไม่ได้ perfect ขนาดนั้นแล้วกันเพราะว่าสนามนี้เนี่ยมันฝนมันเพิ่งตกเมื่อคืนนะดังนั้นคือมันจะมีความยวบของดินแบบมันเปียกอะถ้าเป็นพื้นที่ดินแข็งเนี่ยผมคิดว่าสบายแต่จริงๆถ้าพูดถึงสนามมอเตอร์คอร์สผมว่าพอเราปรับเป็นโช้ค fast เนี่ยซึ่งก็คือนุ่มนะครับพอเราปรับทั้งหน้าทั้งหลังมันขับแล้วมันสนุกอะมันไม่กระเทือนอะแต่มันเด้งนะดังนั้นคือเวลามันเป็นการขับที่สนุกอะขับแล้วแบบมันสำหรับขับหลังเนี่ยผมว่าถนนขรุขระถ้าไม่นับเรื่อง การติดหล่มเนี่ยผมคิดว่าล้อหลังมันก็ไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าได้ GT2 Dual Motor เนี่ยผมคิดว่าน่าจะบันเทิงกว่านี้ถ้าคุมอยู่นะครับ จากการที่ไปลองขี่สกูตเตอร์ที่ใส่กันสะบัดมานะครับ คือมันการสะบัดคืออะไรมันก็คือไอ้โช้คที่เอาไว้กันให้มันแบบซ้ายขวาไม่หน้าไม่ไวจนเกินไปนะครับ ซึ่ง GT ไม่ใส่มาให้เนี่ยถามว่ารู้สึกว่าโอ้มันคุมยากไหม ผมคิดว่าแทบไม่มีผลโดยน้ำหนักของมันเองครับค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆมันมีเรื่องระยะของล้อด้วยนะครับ ซึ่งเขาทำได้ดีมากๆนะนั่นคือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเสีย control แบบอะไรอย่างนี้ดังนั้นคือคิดว่าไม่ได้จำเป็นนะส่วนตัวอ๋อแล้วก็มีเสริมอีกเรื่องหนึ่งคือมันไม่ได้ใส่ไอ้ regenerative braking เข้ามาไอ้ตัวปั่นไฟเมื่อชะลอรถนะครับดังนั้นมันจะไม่เกิดอาการหน่วง ไม่เกิดอาการใด ๆ เลย เมื่อเราถอนคันเร่งตัวบอร์ด controller ของมันนะครับทำการจ่ายไฟได้ดีมากจนกระทั่งเราแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อเราถอนคันเร่งออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะอันนี้สารภาพตามตรง แต่ว่ามันไม่ heat อ่ะคือจับเครื่องมันร้อนนะครับ แต่ว่ามันไม่ heat อันนี้ผมเรียกว่าเล่าต่อแล้วกัน คือตามสเปคของตัวนี้ช่องลมด้านข้างเนี่ยคือจริงๆมันเป็น air duct เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูพูดบ้านๆมันเป็นรูที่ตรงเนี้ยมันจะวิ่งออก แล้วก็ลมก็จะไปผ่านแบตเตอรี่ มันก็จะหอบเอาความร้อนอ่ะปลิวไปกับลมด้วยอันนี้บ้านๆเนื่องจากว่าเขาใส่กำลังมาเยอะ ดังนั้นการที่มันสามารถ manage ให้เราขี่ได้เต็ม performance ของเครื่องแบบแดดอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็เป็นอะไรที่เขาคิดไว้แต่แรกนั่นแหละ คนยังเหี่ยวเลย <laughs> แต่สกูตเตอร์ไม่ heat ผมว่ามันก็เออมันก็ดีของมันนะตอนนี้เรามาถึงกันตอนท้ายแล้วนะฮะปกติเราจะพูดสเปคกันตอนแรกนะแต่ผมคิดว่าคันนี้จุดเด่นของมันจริงๆ มันอยู่ที่ feeling แล้วก็ materials สำหรับรุ่น GT1 นะครับ เป็นรุ่น Single Motor ขับหลัง ก็คือตัวที่รีวิวนี่แหละทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Max Range เนี่ยอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชาร์จทำความเร่งได้ 0 ถึง 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 7.5 วินาที ด้วยกำลังมอเตอร์ Maximum เนี่ยที่ 3,000 วัตต์ ตัวนี้เนี่ยใช้แบตเตอรี่ 50.4 โวลต์ 20 แอมป์อาวแล้วก็ให้ใส่ชาร์จมา 1 เส้น ชาร์จแบตทีหนึ่งเนี่ย 11 ชั่วโมงนะครับ ยาวๆข้ามคืนไปเลย แต่ใส่ 2 ที่ชาร์จได้นะครับ แต่ว่าในกล่องมีแค่อันเดียวนะสำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น GT2 เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็น Dual Motor ขับทั้งหน้าขับทั้งหลังนะฮะให้มอเตอร์มา 2 ลูกเลย ลูกละ 3,000 วัตต์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยความเจ๋งของมันคือมันทำความเร่งได้เร็วมากนะครับ0ถึง48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใน 3.9 วินาที นึกไม่ออกเลยฮะว่าเร็วยังไง แล้วก็ Max Speed ไปถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Max Range เนี่ยไปที่ 90 กิโลเมตรต่อชาร์จ เพราะว่าเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหญ่ขึ้นนะฮะเป็น 30 แอมป์อาวนะฮะแล้วก็ให้ที่ชาร์จมาเพิ่มอีกเส้นหนึ่งดังนั้นเวลาชาร์จเนี่ยจะ drop ลงมาเหลือแค่ 8 ชั่วโมง แต่ความเจ๋งผมว่าคือจอนะ เอาจริงๆแล้วจอ GT2 เป็นแบบ transparent LED นะครับ ซึ่งมันมีตัวเดียวในโลกอ่ะ เป็นรุ่นนี้รุ่นเดียว โคตร cool และนี่ก็เป็นบทสรุปของเจ้า GT1 นะครับผมสกูตเตอร์ไฟฟ้า Single Motor ที่แรงที่สุดในปัจจุบันนะฮะ และแน่นอนฮะ Segway มีรุ่น GT2 ที่เป็น Dual Motor นะครับ ซึ่ง test จากฝรั่งเนี่ย test ไปแล้วนะครับว่าแรงจริง โหดจริง และเดี๋ยวสกูตเตอร์ GT2 เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยได้รีวิวกันอีกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามช่อง monowheel ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมภูมิ monowheel ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เหนื่อยจริงอะวันนี้ คือแม่งขี่มันเป็นการขี่สกูตเตอร์ที่แบบว่า เดนพลังงานมากเลยนะ แรงเกิน ก็โหดอยู่นะ คือ มันแรงแล้วแบบพอมันแรงมันต้องใช้กำลังในการจับมันเยอะ จับไม่อยู่ก็ปลิว ลูกค้าคนไหนจะเอาไปจ่ายตลาดไปรุ่นอื่นนะครับ ไม่ไหว อันนี้ขอแอดไว้ท้ายคลิปนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ลูกค้าท่านใดจะซื้อไปขี่ในถนนไม่ค่อยแนะนำนะครับ ผมว่ามันน่ากลัวเกิน เดี๋ยววงการสกูตเตอร์จะโดนธานอสดีดนิ้วหายไปก่อน ดังนั้นคือผมว่าอันนี้เหมาะกับการขี่ในสนาม หรือว่าในพื้นที่ส่วนบุคคลระดับหนึ่งเลย แล้วจริงๆขี่บนถนนทำความเร็วระดับ 60 นี่ขนลุกอยู่นะ